สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนุ่มพาเที่ยววัดครับ วันนี้จะพามาวัดหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ครับ มากับรถคู่ใจครับ ครับ คู่ใจตลอดไปไหนไปด้วยครับรถคันนี้ครับ พ่อคูณครับ ครับ ครับ เข้าด้วยกันครับกำลังเข้าวัดหลวง พ่อคูณครับ
แต่เห็นป้ายนั้น สติ๊กเกอร์
เพื่อนๆมาด้วยกันนะครับ
กล้องเอียง
สะอาดมากครับทางเข้าวัด
เห็นไปทางซ้าย
ครับ มาถึงโบสถ์กลางน้ำแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปใน โบสถ์นี้แหละครับ จุดทำบุญของวัดหลวงพ่อคูณครับ จะมีรูปปั้นอยู่ที่นี่
เลยใช่ไหมจ๊ะ
ครับมาทำบุญด้วยกันครับ
ประจำวัน
วันนี้มาทำบุญที่วัด
ถึงบอกให้ร้อยเทียนสีประจำวัน
บ้านไร่ หลวงพ่อคูณครับ
วันพุธสีฟ้าไปเอามาลอยแม่จุดแล้วก็ลอยแล้วก็อธิษฐานกับหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อประจำวันจ้ะ ทำบุญ20 บาทจ้ะ
เขาหย่อนใส่ตู้เลยนะคุณ
หยอดใส่ตู้เลยจ้าหยอดใส่ตู้เลยจ้า20 บาทหยอดใส่ตู้เลยจ้า บาทหยอดใส่นี่จ้าสี ฟ้าจ้า รวยรวยเฮงเดินทางปลอดภัยเด้อแม่ จุดแล้วตะเกียงนั่นน่ะให้ยายจุดก่อนจุดแล้วตะเกียงก่อนจุดแล้วค่อยอธิษฐาน จุดก่อน จุดแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ลอยลงไปเลย ลอยเทียนสีประจำวันเกิดนะจ๊ะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยจ้าเสริมดวงสร้างบารมีนะคะ
ครับตอนนี้เข้ามาในลานวัดของหลวงพ่อคูณแล้วครับ ข้างหน้าผมนี่คือ สวยงามเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ ยังเงียบอยู่ครับ ครับ มา เห็นรูปปั้นของ หลวงพ่อคูณแล้วครับ ข้างหน้าคือโบสถ์กลางน้ำครับ สวยงามมาก จะเอาภาพงามๆไปฝากเพื่อนๆ
ตอนนี้ลงตู้ได้ ลงได้อยู่แล้ววันนี้ ได้มันได้จุด
สวยงามมากครับ เพื่อนๆมานะครับ แนะนำให้มาครับถ้ามาโคราชอย่าลืมอำเภอด่านขุนทด วัดท่านจะอยู่ที่ด่านขุนทด ครับ ตอนนี้จะเดินเข้าโบสถ์กลางน้ำแล้วครับ ตามผมมาเลยครับ สวยงามมากครับ มากี่ครั้งก็ไม่ เสียดายเวลาที่มา ครับ สวยมากครับ เชิญตามมาเลยครับ พญาช้าง ครับ ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ ผมมาคนเดียวผมเสียดายเพื่อนๆไม่ได้มาชมด้วย เลยผมต้องส่งภาพไปให้เพื่อนๆชม สวยจริงๆครับ นี่บริเวณรอบ โบสถ์กลางน้ำนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนครับเย็นสบาย นี่ครับ นี่ข้างๆโบสถ์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในโบสถ์ ครับผมจะพาเพื่อนๆเดินรอบ โบสถ์กลางน้ำครับ สวยงามมากครับ จิตรกรรม โมเสส ที่เป็นชิ้นเล็กๆครับ ขอแนะนำเพื่อนๆมานะครับถ้าผ่านอำเภอด่านขุนทด อย่าลืม ครับ อันนี้ข้างหลังโบสถ์ครับ ข้างหลังโบสถ์จะมี รูปปั้น อยู่ริม อ่างเก็บน้ำ สวยมากครับเพื่อนเอ้ยเพื่อนๆมา ครับ ลมแรงหน่อยครับวันนี้ อ่างเก็บน้ำของวัดหลวงพ่อคูณ เป็นไงครับสวยไหมครับวัด
สวยค่ะ
มาจากไหนครับ
จากลพบุรีจ้ะ
โอ้โห งามมากเลย
ครอบครัวเดินแม่
อันนี้คือห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ ใช้เซรามิกที่แตกๆนะครับมาแปะ นี่ห้องน้ำหญิงสิริมงคล ครับริมของ โบสถ์กลางน้ำครับ ของผู้ชายอยู่นู่นครับนั่นของผู้ชายนี่อันนี้ผู้ชาย ครับเข้ามาข้างในเลยครับ ครับ นี่เข้ามาข้างๆโบสถ์กลางน้ำ อันนี้จะเป็นรูปม้า นั่นโบสถ์ของโบสถ์หลังเก่า ครับตอนนี้จะขึ้นชั้น2แล้วครับ ขึ้น มาเพื่อนๆมาด้วยกันครับมาชมความงามของวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ มาครับมา สวยงามมากครับฝาผนัง นี่ผมขึ้นมาบนชั้นสองแล้วผมถ่ายเข้าไปอยู่ชั้นล่างที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ครับ สวยงาม ครับจะขึ้นชั้นสาม แล้วครับ ไปเพื่อนๆไปด้วยกัน นี่บนชั้นสาม รวมบทเพลงของพ่อ เพราะมาก นี่บนชั้น สี่แล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนชั้นลอย ครับ นี่อยู่บนดาดฟ้า ของเจดีย์ครับ วิหารกลางน้ำจะมองเห็นงวงช้างที่เราเห็นอยู่ข้างล่าง จะเห็นวิว รอบ วิหารนี่ขึ้นมาบนชั้นสี่
ตุสัพพโรโค
ชั้นดาดฟ้าของ
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
วิหารกลางน้ำ ของหลวงพ่อคูณ
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนา
จะมองเห็นวิว สวยงามมาก ครับถึง บาดาลนะครับชั้นใต้บาดาล จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ ผมจะลงชั้นใต้บาดาลแล้วนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับมา นี่ใต้บาดาลครับ นี่คือต้นไม้ของพ่อ ครับนี่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณแล้วครับ เพื่อนๆมาก็เข้ามาชมครับเข้ามาข้างในนะครับ
เก้ง กวาง และสัตว์อีกไม่ต่ำกว่า 200 ชนิด
นี่เข้ามาข้างในเลยครับ
จะพวกลูกหลานชาวไทย
ข้างในพิพิธภัณฑ์
ก็อยู่ในสถาบันสามัคคีกันนะลูกนะเนอะ อย่าแตกอย่าแยกกัน มันมีความสามัคคีกัน ถ้าแตกถ้าแยกกันไม่ดีมันจะเป็นอัปมงคล ถ้าไม่แตกไม่แยกกันมันเป็นมงคล เพราะฉะนั้นขอให้เป็นมงคลอันดีอันงามตั้งแต่ไป